อีซูซุ FRR สองหนึ่งศูนย์ Max Torque ดีไซน์ทันสมัยสวยงาม ใหม่กระจังหน้าสีเงิน Matte Silver กระจกมองข้างขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน ภายในห้องโดยสารกว้างสะดวกสบาย มาพร้อมกับไฟส่องสว่างขนาดใหญ่แบบ แอล อี ดี พวงมาลัยดีไซน์ทันสมัยจับถนัดมือ ไฟหน้าและไฟตัดหมอก Isuzu แอล อี ดี Tech พร้อมไฟหรี่รูปตัว L ระบบเบรก Air Over Hydraulic แบบสองวงจรแยกอิสระหน้าหลังพร้อมเบรกไอเสีย ล้อขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมยางเรเดียลแบบมียางในประหยัดน้ำมันนุ่มนวลและยึดเกาะถนนได้ดี Isuzu King of Truck ท้าทุกความสำเร็จ มุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการ Isuzu ของคนระยองต้องระยอง อีซูซุเซลส์